วันนี้เราจะมากินมะพร้าวน้ำหอมตาวีกันจ้า ใช่ มันเป็นพันธุ์มาไง ระวังเด้อนี่ขี้ตมเด้อนี่ อ้าว ได้แล้ว
ไอ้
ตากินแน่
โอ้ยมันยังไม่เสร็จให้มันเสร็จก่อน เดี๋ยว ถือ ขาขาขา ถอยไปนู้น
ดูด
อันนี้
กิน
อ๋อเพิ่นสิกินค้าเดี๋ยวให้ตา เดี๋ยวให้ตาเฮ็ดให้ค้าเลยลูก เฮ็ดค้าเลยบ่ต้อง
กินหน่อย
หวานมาก
เทนะ
อืม
อันนี้
เดี๋ยวรอก่อน รอเอาอีกลูกนึง เขาอยากกินแบบ
หวาน
เอาหลอดจิ้ม
แม่ลอง
เดี๋ยว
อ่ะ
ไอ้โรคจะมึง
อันนี้
อยากกินเนื้อ
เอา
อาพารากินดู
เดี๋ยวเอา
พาราดูดเลย
มันหนักมันหนัก
อร่อยไหม
คนกินไม่เป็นนะสิ
มะพร้าวน้ำหอมสดๆจากต้นเลย หวานไหมลูก หวานไหม หวาน
น้ำมะพร้าวเนี่ยใครกินส้มตำเยอะช่วยลดบวมให้ด้วยนะ ให้คอยเทหมดเลยวะแม่เทหมดเลยไหม
เทหมดเลย
ใส่นี่หมดเลยเนาะ
เทให้เต็ม
โอ้ลูกนี้โอ้โหโอ้โห วางไว้ ให้เต็มเลยเนาะ
โอ้ยน้ำล้น